ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ทองใสพารวยนะครับ เอามื้อนี้นะครับมาตามต่อโค้งสุดท้ายนะครับของ คุณพ่อคนดวงเฮงแล้วก็ คุณแม่ฝันแม่นเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวมาเข้าไปทางด้านในนะครับ ไปเบิ่งว่า เพิ่นจะสรุปโค้งสุดท้ายกันจังไดนะครับสำหรับ คุณพ่อคนดวงเฮงนะครับ คนดวงเฮงกับคุณแม่ฝันแม่นเนาะครับเนาะ เอามาเข้าไปเบิ่งไปชมทางด้านในพร้อมๆกันครับ FC ทุกท่านครับ ครับสวัสดีครับ คุณพ่อคนดวงเฮงแล้วก็คุณแม่หยังเนาะครับ
แม่เอ็น
แม่เอ็นฝันแม่นเนาะครับเนาะ
เออ
เออเรียนฝันแม่น
นี่คู่แข่งเก๊กินดามาแล้วครับ
โอ้ยแบบเราสิเครียดจะไปหาเว้า
คู่แข่งเก๊กินดาบ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังมันลึงกัน
เว้ากันเคลียร์คายเดียวกัน
เครือข่ายเดียวกันเพิ่นไปนี้จากผมแล้ว
เพิ่นเคลียร์คายเดียวกัน
ครับ วาสนาเราสิบ่ทันได้มาเห็นแม่ครับมันมาบ่หนีง่ายเบิ่งแล้ว
เห็นกันซุมื้อว่าแต่ว่าย่ำไปหาอันตามวัดนั้นวัดนี้
ครับ ครับมันมาเรามาท่านเนี่ยบ่หนีกันจากกันง่าย
ครับ
นะครับ เอาเป็นจังไดคุณแม่
ได้พ่อได้ จะว่าเห็นมันใส่
คุณพ่อเป็นผู้ฝัน
หาเพิ่น
คุณแม่
คุณแม่เป็นผู้ฝัน
เป็นผู้ฝันอีก โอ้คุณพ่อ
คุณพ่อเป็นผู้
ผู้เฮ็ดเลข
โอ
เขียนเฮ็ด
้คุณ
คำนวณ
เลข
พ่อเป็นผู้คำนวณ
เลข
ครับ
ผู้นี้เป็นผู้
คำนวณแล้ว คุณแม่เป็นผู้เอาไปฝัน
ฝัน
เป็นผู้เอาไปเสี่ยงเนาะครับ
เออ
เออ
งวดนี้เป็นจังไดครับบัดนี้งวดนี้
ฝันดีบ่
ฝันดีบ่ครับ ฝันจังไดเนาะบัดนี้คุณแม่
ก็ฝันว่า
ว่า
อันผีหลอกไล่ผีหลอกไล่สิไปนอนเฮียนบัดนี้ผีหลอกไล่ผู้ผัวเก่า
อืม ครับผม
บัดนี้ก็เลยหนีจากเฮียนหลังนั้นมาสิมานอนนี่หลังที่ซื้อเลขนำกันดีๆเนี่ย
ครับผม
บัดนี้มาเราเพิ่นเราบ่สนใจก็เลยบ่นอนนำเพิ่นก็เลยมานอนสิมานอนเฮียนหลังตู้นี้
ครับผม
บัดนี้นอนขึ้นมาว่าเห็นแต่เท่านี้นอนอยู่เทิงเฮียนเท่าผู้หญิงเนี่ย
มาเร็วล่ะเพิ่นกำลังอัดคลิปมาเร็วๆเอา
ครับผม
นอนอยู่เทิงเฮียนบัดนี้ห่มผ้าบ่สนใจไผ
อีหล่ามา ฝันดีฝันเด่นมา
ก็เลยว่า
ครับผม
เร็ว
แจกเขาร่องน้ำตัว
เท่าแตงเท่าสาดเด้ว่าซั่น
ๆฮะ
มันจังเขากินจากเขาร่องน้ำสองคนที่ซุปมันออกอย่างนี้ตัวมันก็หันตัวนี่
เท่าสาดเด้ว่าซั่น
บ่ไปบ่ไป
ไม่แล้ว
ทั้งผู้นี้ก็เลยว่า
พี่เด้อ
หนูเพิ่นถ่ายทำละครอยู่มา
พุ่น นึกหัวพุ่นอยู่ในตารางบุญว่าซั่น
มาเร็วๆ
ครับผม
เดี๋ยวลงไปเท่านี้ก็นอนอยู่ตารางนั่นเด้
อื
แต่ล่างก็สิเลขล่าง
เอา สิบ่เข้าทั้งบนทั้งล่างบ่บาดนี้ครับคุณแม่
เท่านี้เลยเป็นผู้ ทำนายอันฝันว่า
แก้ความฝัน
แก้ความฝันว่ามันสิเข้าบุญเข้าล่างล่ะเท่าว่าซั่นว่า
ครับผม
งวดว่างหันเราก็ว่าสิเข้าบุญเข้าล่างก็แม่นอยู่
เปิดน้ำใส่ร่อง
ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยมาครับ
งวดว่างหันฝันว่ามานอนนำกับเท่านี้ตอน4 ทุ่มนั่นน่ะ
เขาส่งมาตะเกา
ครับผม
นอนแล้วแล้วลุกไปเหี่ยว
หิวน้ำ
งวดที่ผ่านมาว่าหัน
แม่ตู้เอาน้ำไปให้ได้
ลุกไปเหี่ยววันนี้เหี่ยวมาแล้วมานอนอีกฝันว่านอนนำบักเวียสกลนวัด
โอ
นอนน้พระเอก
ยอย่ามันโพดเนาะ
พระเอกหนัง
อันยังว่าเท่านี้เลยว่า
พระเอกคนเนาะครับเนาะ
มาไปตักมาแม่กินน้ำคนสวยของแม่
นั่นว่ามันสิเข้าบุญเข้าล่างแล้วไทยมันคือเก่านะ
ครับผม
ไปอันนี้แล่น
ก็ความฝันเนาะครับเนาะ
ความฝัน
ครับความฝัน
ก็เลยเป๊ะเลย เอางวดนี้เด้อครับบัดเอาตัวใดแน่ครับไปเสี่ยงคุณแม่
เป๊ะ อันหลักสามนี่ล่ะเล่าเขียนให้ไปเสี่ยง
เอาเลขตัวใดแน่เนาะครับ
รับสาม
ครับผม
หลักสาม
เอาขอเบิ่ง เที่ยวไปเสี่ยงเนาะครับเนาะ
ครับ
คันบ่เขาก็
เน้นๆให้เพิ่นน้ำแน่
ถือว่ามัน
อ๋อ03นี่บ่ครับ
03 70 07
03 มาได้เขาก็ซื้อ04
แล้ว
แต่มันแปลกอย่างเดียวแต่ว่ายังบ่ทันได้นอนนำผู้ใดนี่ล่ะนี่ล่ะ
ตัว ยัง 04ได้บ่ทันออก
ครับผม
คันได้นอนนำผู้ชายแล้วแม่นโลดล้าง
เออเดี๋ยวให้แม่พา
ครับผม
มือโลดเอาเงินโลด
โอ้ทั้งหลักสาม
บ่ทันนอนยังว่ามันสิ
บ่
หลักสามนี
เปลี่ยน่แบบที่ มันสิเปลี่ยน
31
โอ้ยอย่า
แบบ
32 บ่ครับ
พาไปอย่าพาไปอย่าพาไป
เพราะว่ามาหาพวกนี้อยู่คือเก่าแหม
31 32 35 36 37
ในจิตมาหาพวกนี้คือเก่า
38 39
ไปลูกแม่พาไป
ไอ้ที่จอดได้
แต่ว่าส่วนทั้งนี้เป็นที่คุณพ่อมากเกินบ่ครับ
ไปเขามาเฮ็ดไฟให้
หรือจังไดครับ
ไฟห้องน้ำมันบ่ติดเขาก็
37 38 39อันนี้ถ้าหลักสามมามัน
เลยกดคัทเอา
โอ
สิมา
ลงก็เลยฮ้อน
้
03กับ50ครับถ้าหลักสองมามันสิมา07กับ09แต่ที่แน่ๆมัก03 07
ครับผม03กับ07เนาะครับ
25 29มีสี่ตัวเอาสี่ตัวเท่านี้ละ ตัวเน้นๆมันว่าเอาสี่ตัวเท่านี้
05นี่บ่ได้เอากันไว้พร้อมบ่ครับคุณพ่อ
บ่แต่ว่
เอากันไว้นำจักหน่อยบ่ครับ
าซื้ออยู่ แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปมื้อเกี่ยวกันไว้ก็ได้
เอากันไว้นำเนาะครับเนาะ 05
หา มันศูนย์มาหลาย
ครับผม 05 เนาะ
เขาว่า อีทวันซื้อ01แม่นวันนี้แม่ศูนย์มาแห้งพะนะ
เออ เออ
ทวัน
ศูนย์มาแห้งก็ซื้อ00
เอาอีน้องมาสิซื้อ00พะนะโว้ยเศร้าโลดว่าซั่นว่าผู้ผัวว่า
อุ้ยเพิ่นอีพ่อคือเฮ็ดดีจังหั่นเฮาก็ต้องให้เป็นหยัง
25 28
ครับ
07 03 05เนาะครับ
ครับ
รอเบิ่งรอมื้อสิออกกันมื้ออื่นก็จะสิฝันบ่ฝันแบบเก่าแบบได้นอนกับผู้ชาย
ครับผม
บ่ให้มันเอาของที่ให้มันออกแล้วจังมาฝันก็ได้
บ่เคยแก่มันออกแล้วอย่าเที่ยนี่มีแต่แก่ก่อนแน่นอนบ่แต่
<laughs>
เออ
ต้องแก้ก่อนออกแม่นบ่ครับ
รอเบิ่ง
ซ่องหยังนี่
บ่มื้ออื่นกับ
ทองใสพารวยนะครับคุณแม่
ฮะ
ทองใสพารวยครับ
น้องสายพารวยมันสิเปิดเบิ่งคลิป
ครับผม
แรง
5 5 5 9 8
เดี๋ยวฝากช่องน้ำเนเด้อครับคุณแม่
เด้อเด้อสิฝากเด้อเด้อ
ครับฝากช่องน้ำแน่ครับ
มาเลยเด้อคันถือกแล้วมาพี่แน่เด้อร้านน้ำน้ำซุมเด้อ
ครับผม
มาพ่อใหญ่เราเฮ็ดเลขถือดีดีคอยก็ถือน้ำเหล้าหลายงวดอยู่
ครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่อย่าลืมติดตามนะครับเด้อ
อันนั้นกดอิหยังก็กด30เพราะมันเก้าเท่าใดก็98นึกว่าหยังก็
อันไหนครับ
5 5 9 8
เออ
958
958
5 9
598
หรือ 598
8 กับทองใสฟ้า
598 พารวยครับ
บอกพวกนั้นกดเขากดหาก็บ่เห็นบอกว่าถือ
รวย กับทองใสฟ้ารวย
<laughs>
เขาถามก็เลยบอกเขา
ซุ้มหมองซุ้มจิ
จักแต่ว่า
ซุ้มมันเจ
ต้องใส่ผ้ารวยว่าซั่นดอก
กิน
ผม
ลังเกียนเฮาซื้อไป
แม่บ่มีเบอร์บ่
โทรศัพท์เพแล้วก็บ่ซื้อใหม่อีกซ้ำค่ะ ถือเลขบ่ได้เท่านี้บอกไปเอาก็บ่ มาลำจำจ้าหมด แต่ว่ามันบังเอิญแน่เด้ฝันกันฝันแนวว่าแม่นนี่มันถึกเข้าคักคือหยังเด้สุเทียสุเทีย
ครับผม
นี่อิหยังมันงวดนี้มันจังบ่ฝันไปจังเก่ามันฝันเปลี่ยนแบบจังซี่ล่ะ
มื้อแลงวันศีล อธิษฐานว่ามันสิถูกบ่ถูกเฮาอธิษฐานเสี่ยง
เว้าแล้วเมื่อคืนก็เว้าแปลวผือเมียฮอดบ่ได้ฝันเมื่อคืน
เออ <laughs>
แต่ว่ามื้อแลงนี่ไหว้หัวบอนแล้วก็สิเว้าใหม่มันจ่อมือจ่อเว้นแล้วกันสิแม่นก็
ให้ฝันดีแน่
ให้ฝันคือเคยฝันเคยได้เด้อ
เดี๋ยวสิมา มือเลขนั่นสิออกสิมาหาอีก
มื้อเลขสิออก
เออสิมาถามมาฝันดีบ่
มาลุ้นเลขนำกันเด้อ
เออ
แต่ละทีหาลังเทียมันก็บ่ฝันไปจังซี่ทางเทียก็ไปตัดอ้อยตัดแยงไป อัน ลูกกับผัวตัดบัดนี้เจ้าของไปมัดเอามันก็ได้มันเป็นล่ำจำจาแต่ว่ามันหังได้
แต่ว่า ในงวดนั้นนี่ต้องได้เลยแม่นบ่ครับต้องถือจนได้
ในวันนั้นต้องได้แต่งวดนี้มัน คือฝันจังซี่คือมันสิเข้าเลขซุมนี้ซั่นเด้ มานอนนำเท่านี้ เลยว่าผัวเพิ่นก็นอนตารางเจ้าของสิมานอนนำกันจังได๋มันนั่นเขาสิบ่ว่าให้ตีว่าซั่น
ครับ
เดี๋ยวลงไปเห็นแต่เท่านี้นอนในตารางเท่านี้เป็นผู้ตีคำฝันให้เข้าบนเข้าล่างเท่าว่าซั่น
ครับผม
มึงแล้วมันก็แม่น
บ่แน่เด้เนาะ
มันสิแม่นบ่
ที่บอกมานี่บ่แน่นะครับ มีโอกาสเข้าบนเข้าล่าง
แต่ว่าที่ผ่านๆมาแก่มีแต่แก่เป็นผู้ ทักว่าเข้าบนเข้าล่าง แต่
อันฝันว่าได้กินข้าวกับหมกไข่ปลากับบุญล่างเด้อผู้หนึงกินเทิงเสียงผู้หนึงกินอยู่ใต้
แต่ผู้เฮ็ดบ่ฝันเที่ยเดะ
บ่ฝันแม่นบ่ครับ
บ่
ออกมากับบุญล่างคือกัน
ซื้อจั่งใดก็มิดซีรีอยู่
ห่วยฝันอัปปีเดี๋ยวผู้ใดก็บ่อยากให้แก้แต่ว่า
มีแต่ยายฝันอยู่เรื่อย
แก้ก็เป็นหยังมันได้เนาะ
ยายก็เลาก็ฝันดีอยู่ตลอดอยู่ งวดนี้ ฝันว่าได้กินปูกินปลากินซี้นกินไข่สารพัดแนวกินล่ะ
ครับผม บ่แน่แล้วเนาะ
ถือว่า ถือว่าบ่แน่เดี๋ยวมันออกมาก็รู้ว่ามันสิเข้าตัวใดเนาะ
บนล่างแล้วครับ
บ่คิดว่านี่บ่พลาดว่านะ เฮ็ดมา
ครับผมมั่นใจว่า
เออ
ต้องเข้าอีกแม่นบ่ครับงวดนี้
ต้องเข้าเพราะว่าเฮ็ดมานี่มันบ่ค่อยพลาดนะ
ครับผม
คันพลาดคือเฮาเฮ็ดแบบ จับตัวหนึ่งมาใส่ตัวหนึ่งนี่ซุเที่ยตัดออกเด้8งวด85 86 มันก็ตัดออก
ก็เลขแล้วก็บ่เข้ากันกับอาจารย์เอี่ยมเนาะ
อยู่นี่
มันหลายอาจารย์เรียกเขาหลักเดียวกัน
มันเข้าใจไปน่ะ
ยัง
คือแบบ
เซาได้ไป
ถ้าอยู่ครับ
บ่เอา
มั่นใจหลายก็คือนี่แหละที่ครับที่วงกลมไว้เนาะครับเนาะ 25
ครับ ตามนี้ล่ะสีแดงๆนะ
25 07 29 03นะครับ05เป็นตัวกันนะครับส่วน3ตัวนี้528กับ570บ่ครับคุณพ่อ
ครับ
528 570นะครับ
แต่ว่าตามความฝันกันเท่านี้เลยแบบบ่สนใจบ่ส่งอันนั้นอันนี้กับเท่านี้ว่ามันแม่นอยู่หรอก
ครับผม ตามที่เคยได้มาถ้าฝันแบบนี้นี่เข้าเลยแม่นบ่ครับ
แต่ว่าที่ฝันเคยได้มันบ่ฝันแบบจังซี่มันฝันลามก
อืม
นี่มันเว้าบ่ได้หรอกแต่ว่าวันนี้มันฝันต่องวดแล้วมันแห่งมันฝัน แปลกประหลาดกว่าซุเที่ย
เจ้า
ครับผม
น้องอยู่บ้านสะอาดฝันดีเด้ เขาเจ้าไปซื้อฝันว่า
โอ้ให้ว่าเพิ่นได้ไปแล้วแม่นบ่ครับนี่
โอ้เขาเจ้าไปซื้อจนบ่
ห่วยบ่มันเบิดแล้วบ่เนาะบาดนี้
โทรมา เจ้าฝันดีไป โอ้ยบ่ฝันแล้วข่อยฝันดีดี ฝันว่างได้ล่ะ ฝันว่าเขา ฆ่าไก่มาให้ซั่น ไก่ก็เก้าทอดแล้วซั่นดอก
เก้าศูนย์นั่นแล้ว90นั่นแล้วขาไก่มันตายมาเนี่ย
ก็เลยตอบกับเขาไปว่ามันสิบ่ออก90บ่ซั่น90ข้อยก็ซื้ออยู่
แต่ว่าขึ้นที่สิมานอนน้ำพวกนี่กลับบ้านไป เขาแก้เขามาให้เป็นรถปีกับเขาฟ้อนน่ะ
ครับผม
นี่แหละก็สิคิดว่ามัน
ถูกแล้วเลขเดี๋ยวนี้
แก้เขาฟ้อนมาดำลงให้ไหม
ว่าถูกแล้วล่ะนี่จักสิถูก
ครับ
มาดำลงให้เจ้าไปตีเอาสีเอาเด้อสัตว์
สองขาหรือขาเดียว
มันมั่นใจว่าเขาคักแล้วแม่นบ่ครับคุณแม่ตามนั่นติ
ว่ามัน แม่นนั่นล่ะ
มันแม่นล่ะก็ที่ว่านี่ฝันว่าได้กินข้าวสองเที่ยแล้ว
ครับผม
กินข้าวนี่โอ้ยค่ำบักใหญ่
อื
จ้ำปลาแดกจ้ำมื้อคืนนี่
ม
โอ้
อ้าวแม่เราฝัน
ครับผม
ปานเจ๊กินดาน้ำบาน
บัว
อ๋อกันไว้ 90 ไว้นำนะครับ
คอยฝันว่าได้กินข้าวสองงวดแล้วเด้อคอยได้
ครับครับ แต่ว่า
ออก
เอา
กัน90ไว้นำนะครับ
ก็จะว่าศูนย์มาแห้งเลยงวดนี้
ศูนย์มาแห้ง
อาจารย์ได้ก็ศูนย์
บักภาพเน้น05ตั้งว่า50ตัว
ศูนย์นี่มี03 05 07 09
ครับ 03 05 07 09
ครับผม
เพราะว่าถ้าศูนย์มางวดนี้มันต้องมาศูนย์ขีด
โอ้บ่มาคู่แม่นบ่ครับ
เออ
<coughs> ศูนย์เข้ากับที่
ต้องมาศูนย์ขีดเออศูนย์ขีด
นี่คือจับได้ไว้สิ
พอ มันออกมาศูนย์
อัน
คันคำทำนี่ใต้รถ
มืออื่นจังสิไปเอาซุ่มหลักศูนย์นำเจ้ามือผู้เคยเอา
คู่สองงวดแล้ว
ครับ
บอกมืออื่นมันสิไปหาปลาที่เฮ็ดไว้กิน
แนะนำ สนับสนุนให้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับมักชอบนะครับ
ครับ ใบลอตเตอรี่ก็ซื้อหลายอยู่07
ถ้ามักถ้าชอบ
ซิวเนาะไม่เฮ็ดสมปลาน้อย
05 09 03
นั่นแล้ว
โอ้แสดงว่าคุณพ่อจัดไว้แล้วตัวนี้ครับ
พอเฮ็ดไป จากบ้านล้านทำผู้ใด
เออซื้อหลายแล้ว
ก็
ครับ
นี่นั่นเป็นอย่าง
ซื้อหลายแล้ว
คุณพ่อมั่นใจจัดไว้
ที่มันได้ไข่
คุ้มให้
แล้วนะครับ
ไปที่มันไข่
เอา FC ท่านใดมักท่านใดชอบก็
แม่ขั้นสุกแล้ว
เป็นแต่ปลาน้อย
อย่าลืมนะครับเดี๋ยวแอดให้เบิ่งอีกรอบหนึงนะครับ
ยาก
ครับครับ
นี่แล้วผู้ไปหา
ให้
เออ
มาสู้เขา
มีสมุดปากกาก็เขียนไว้นะครับถ้าบ่มีสมุดปากกาก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อ
กับอันปลาขาว สมซุปแม่แซ่บ
คนดวงเฮงนะครับเพิ่นเข้ามาอยู่หลายตัวหลายงวดนะครับ
เอาไปเฮ็ดปลาขาวไปผู้ใด ก็บ่แม่นย่องเจ้าของพวกไปร้านทำกันก็บ่แม่นยายเฮ็ดนี่บ่กิน
ซึ่ง คุณแม่เอ็นฝันแม่นก็มาเฝ้าอยู่นี่นะครับเพิ่น
บองปลาแดกคือกัน
ก็ได้สูตรได้ตัวเลขที่
บ่แม่เออ
เฮ็ดกินในนั่งที่เดียวเนาะได้ปลามา
คุณพ่อคำนวณไว้แล้วไปเสี่ยงฝันดีนะครับ
บ่ว่าแม่นเราเว้าเล่นเนาะ
เพิ่นก็เลยมั่นใจคักนะครับในงวดนี้
ที่จะกินดาว่ามันเราเว้า
ก็ดีนะครับ
เราก็ได้กินข้าว
เราไม่นั่นกินข้าวสวยเราว่าสิมากินข้าวสวย
โอ้ยมาบอกแต่เลียตุนเลยคันข่อยอยู่แค่นี้เนาะข่อยมัน
ก็
เอา
ผู้นี้เราเป็นคนบ่
ฉะนั้นแล้วก็
หาอยู่หากินในไผกินแต่ของอยากแต่หากินบ่ได้นี่
ขอบคุณ คุณพ่อ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งคุณพ่อคุณแม่นะครับให้ได้โชคได้ชัยนำกันนะครับ
บางอัน บางอันซุ่มนั้นมาทาย ซุ่มนั้นมาทาย
โอ้ยเฮ็ดแซ่บก็ยังนี่แค่